ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Kikhu Channel ในวันนี้เนี่ย ตามคอนเซปต์ของเราก็คือเอาปืนนอกกระแสเนี่ยเอามาแต่งมั่วๆแล้วก็เอาไปลง rank นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเป็นคิวของปืน KN-44 นะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูของแต่งมั่วๆของผมกันเลยนะ ลำกล้องปืนผมจะใส่เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Markman อันนี้เลยนะครับ เพิ่มระยะ damage นะ แล้วก็ต่อไปพานท้ายปืนเนี่ยผมก็จะใส่อันนี้เลย ลดอาการตัวกระตุกนะครับ อันนี้นะ เอ็ม ไอ พี Strike นะ อันนี้นะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือ grip หน้านะครับ เป็น Ranger for Grip นะครับ เน้นแบบสายนิ่งๆไปเลยนะ ส่วน magazine เนี่ยผมก็จะใส่เป็นอันนี้นะครับ เพิ่ม แปด ความจุ magazine แล้วก็ลดเวลา reload สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อันต่อไปเนี่ยก็คือ grip หลังนะครับ อันนี้เลยนะครับทุกคน ลดความเอ่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะ ผมต้องการแบบ นิ่งๆเลยครับ แบบสายดักอะไรเงี้ยทุกคนเออเดี๋ยว ตัดเข้าไปดูไฮไลท์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไฮไลท์ให้ดูนะครับ ว่าไงเพื่อนเริ่มเกมมาดักอยู่นะ เอ้ยโดนว่ะ ด้านในออกมา นี่ไง จัดไปหนึ่งคิว เฮ้ย โอ้ย เกือบไปแล้ว เขายิงไม่โดนนะครับ ทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ย รอดตัวไป ปาไปก่อน มีแน่นอนตรงนั้นน่ะ เอาไป นั่นไง มาแล้ว ย่องเบา นี่ไง โดนไปดิ ดักผมหลายรอบแล้วใช่ไหมเอ้ย ตัวนี้ นี่ไงเพื่อนผมอยู่นี่ มีอีกไหม มา โดนไปดิครับ ให้หมานำอะ จังหวะนี้ เอ้ย มีอีกว่ะ อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย หลัง โอ้โห ทุกคน มา ด้านหน้า มีไหม เฮ้ย สไลด์มาทำไม อุ้ย เกือบไปแล้ว ดีนะเขาไม่ยิงผมนะเมื่อกี้ เกือบไปแล้วครับ เฮ้ย ตัวไกล มา ผมกาจนหมดแม็กแล้วครับเพื่อน อุ้ย หลบก่อน โอ้โห ไม่ออกมาเลยนะ นี่ไง โดนไปดิ นี่ไง double kill ไป โอ้โห แล้วยิงระยะไกลด้วย เอาระเบิดไปกิน มา ปืนไฟ เอ้ย เพื่อนจะวิ่งไปไหนเนี่ย โอ้ย เอาไป โอ้ย เฮ้ย โอ้ ผมไม่เห็นได้ไงเมื่อกี้ มา อยู่ไหนเอ่ย ตัวไกล มีไหม ในรูนั่นน่ะ เฮ้ย มีนะ วิ่งผ่าน นี่ไง เฮ้ย มัน warp มาจากไหนอ่ะ เฮ้ย นาย warp ได้ไงเนี่ย เฮ้ย มีอีกนะ ตัวไกลมีอีก มา ดักอยู่แล้ว ที่เดิมเนี่ยไม่ไปไหนเลย เฮ้ย ตัวไกลโดนไปดี อีกตัวนึงไหมโอ้ไม่ออกมาวะ reload ก่อน มาตัวไกล อุ้ย เฮ้ย คือมันใส่ลำกล้องปืน นี่ไงเพื่อนโดนแฟดใครไปไม่รู้ แต่ที่รู้ๆแล้วจัดนายแล้ว มา ตัดมาอีกตาหนึ่ง โอ้ย อยู่ไหนวะ นี่ไง จัดไปทั้งเราทั้งเรา อยู่หลังทั้งเรานี่ ดักอยู่นี่แหละ สายดัก ดักไม่ไปไหนเลยเพื่อน ไม่เจอก็จะดัก
Changing mag.
โดนไป ดักจนกว่าจะมีคนมา มีไหม อยู่ไหน ไม่ค่อยมีใครโผล่มาเลยนะครับทุกคน พวกเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย เออ ยู เอ วี สแกน เจอป่ะ ด้านใน เออ ตรงไหน แล้วเขาไม่เห็นผมด้วยท่านผู้ชม นี่ไง ที่จริงน่าเดินเข้าไปแล้วแทงเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวเขาโกรธอีกนะครับ <laughs> ได้ฟรีเลยตัวหนึ่ง มีอีกไหม มันต้องมีดิทุกคน มุมนี้เนี่ย เฮ้ย มาแล้ว นี่ไง
Changing mag.
เกือบไปนะครับ
Cover me.
ดีนะหันไปทันเมื่อกี้ เอ้ย ตัวขวา ไปยังเพื่อน สวยงาม เฮ้ย เพื่อนเราโดนอะ ตัวไกล นี่ไงโดนไป เลือดครึ่งหลอด โอ้ย มาอีกแล้ว อุ้ย โอ้ย เขาเดินสายซ้ายขวาอยู่นั่นแหละดีนะผมยิงโดนเมื่อกี้ เกือบไปแล้ว มาอยู่ไหน อ้าวเพื่อน อีกแล้วอ่ะ ตัวเดิมอีกแล้ว โอ้เขาไม่มองหลังนะครับ <laughs> ผมได้ฟรี เฮ้ย โอ้โห มา เฮ้ย ซ้าย โอ้โห ยิงดักไว้ เขาวิ่งผ่านไปเลย ในรูมีไหม ไปก่อน ที่เดิม จุดเดิม ณ จุดจุดเดิม มาเลยเพื่อน ที่เดิมไหม เฮ้ย มีวะ ผ่านหรือเปล่า มาหรือเปล่า เขาไม่มาวะทุกคน เอ้ย ก็ยิง ยิงใครวะ ยิงเพื่อนเรานะ น่ะ มีตัวอยู่นะ แต่เขาไม่ออกมานะ โอ้ย มา อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย ด้านหลังมีปะ เพื่อน ยิงอะไรครับ ขอผมแจมหน่อยได้ไหม บอกให้เขาออกมาหน่อยเพื่อน เฮ้ย ตัวไกล อุ้ย โดน เอื้อ บอกแล้วผมมันสายดักสายหลอย ด้านบนมีไหม มันต้องมีดิ เอ้ย ตัวล่าง ตัวล่าง เอ้ย ขวา เพื่อน อุ้ย เกือบไปแล้วดีนะเขาไม่ถือปืนนะ ถ้าเขาถือปืนนี่โดนแล้ว มาเพื่อน เรามานั่งย่อกันอยู่ตรงนี้สองคนนะ ดักเลยเพื่อน เอ้ย มาแล้ว เอ้ย ซ้ายว่ะ เฮ้ย ก็โดนลงไปแล้วว่ะ จ๊ะเอ๋ เอ้า หายวะ
Changing mag.
ไปไหนวะ อยู่ไหนวะ ฝั่งนี้ไงนะ แจมอยู่อุ้ย
Sniper eliminated.
โดน สไนแน่เลยเมื่อกี้ เฮ้ย ตกขวาเนี่ย
Enemy in sight.
โดน เกือบไป ว้า ดักอย่างเดียว ไม่ต้องไปวิ่งเลย เฮ้ย ตัวหน้าเนี่ย โดน มา เฮ้ย ด้านหน้ามีไหม
Reloading. Cover me.
โอ้เพื่อนยิงอะไรวะเฮ้ยตัวซ้ายเราอะ เอาเฮ้ยดีนะเขาไม่เจอเอ้ยไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ไอ้ตัวหน้ามีวะ นี่ได้ assist อุ้ยน่าจะสี่สิบเลยอะทุกคนเมื่อกี้ ผมดูผิดใช่ไหม damage ผมใช่ไหมเมื่อกี้ที่มันขึ้นสี่สิบ อุ้ยแรงว่ะทุกคนแรงว่ะ มาตัวแดงๆมาเลยนะ มาออกมาก็ไม่ออกว่ะทุกคน ปาไปก่อน โอ้ยเพื่อนวิ่งผ่านแบบนี้น่าจะไปแล้วแหละไอ้ตัวไกลโอ้ ไอ้สไน มาดักนี่แหละสไลด์ไปก่อนหนึ่งทีสไลด์ไปอีกหนึ่งที ออกไหมออกไหม ยิงล่อแล้วมาออกมา มีวะ นี่ไงปาดหนึ่งปาดสอง ปาดสองไปดีทุกคน เอาระเบิดไป พอได้ปาดเมื่อกี้สวยจัดเลยจังหวะเมื่อกี้สองตัวนะ เฮ้ยตัวบนมีไหม มี โอ้ยสวนทางกันอีกแล้ววะโอ้ยวิ่งไปไหนเพื่อนเอ้ยตัวนี้มันชอบวิ่งว่ะโอ้ย อย่างงงอะจังหวะนี้ผมก็งงนะโอ้เขาจะวิ่งไปไหนกันนักหนาไม่รู้ ดักเลยมุมนี้โอ้ขวาไม่มีมุมนี้แหละ แน่ยืนเฉยอยู่นี่ไง ไปก่อนละจ้า มากลับมาแล้ว มุมเดิมมุมเดิมออกไหมเออ slow motion เลย มา เพื่อนเอ้ยไม่กระโดดวะ นี่ไงกระโดดมาแล้วแต่เป็นฝั่งตรงข้าม โดดมาทำไมเพื่อนโดดมาทำไม ปาไปก่อน มีนะตรงขวานั่นน่ะ แน่โดนด้วย โดนแล้วเพื่อนยิง ตายไหมเพื่อนโอ้ยมันยังยิงสวนมานะแต่ผมยิงไม่ได้ดิมุมนั้นอ่ะมุมมันไม่เห็นอ่ะ เพื่อนเก็บมันดิ เอาไว้ได้เพื่อนเอาไว้ได้ผมดูซ้ายให้เอ้ยตัวไกลมีนะ นี่ไงสไนวิ่งผ่านมาก็โดนไปก่อน เขาไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ มาขอใช้หน่อยละกัน ปืนไฟเนี่ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนใจเย็น ดีว่าได้ตัวหนึ่งนะ มีไหมไม่มี ไปวิ่งไป ขอใช้หน่อยนะปืนไฟเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นเลยเฮ้ยตัวไกลเอ้ยโดน วิ่งมาโอ้ย เฮ้ยมันไกลเกินว่ะทุกคน ดักเลยตรงนี้มีแน่นอนยิงกัดนี่ไงโดนไปดิครับ เขากำลังจะปาไอ้ hunter kill นั่นพอดีเลยนะ ดีนะที่ผมยิงไปเมื่อกี้ โอ้ตัวไกลมาด้านไหนเนี่ยนี่ไงโดนไปดิอุ้ยสี่สิบว่ะทุกคน ใช่สี่หนึ่งสี่สองหรือสี่สามว่าเมื่อกี้ขึ้นมา อุ้ย damage damage แรงว่ะทุกคนไม่ทำไมวะ โอ้โหเยอะไป ปาดมาจังหวะนี้ โดนปาดคืนเอ้ยนี่ไง อยู่ทำไมตรงนี้เนี่ยอยู่กับเพื่อนไป มีอีกไหม ไม่มีนะผมดันละ เฮ้ยทำไม damage มันแรงวะทุกคนมันขึ้นสี่สิบกว่าเลยนะไม่มีหมามา นี่ไงเอาไปก่อนหมาก็เอา อุ้ยเขาหนีไปแล้ว เฮ้ยหลัง โอ้ย นี่ไงทุกคน นี่ไง โดนไปดิ
Reloading. Cover me.
มา อยู่ไหนอีก ผมดักทางนี้เลย ผมดักจุดเกิดเลย โอ้ ไม่ทันวะ
Targets in sight.
นี่ตัวนี้ยืน นิ่งๆโดนไปดิ
Sniper down.
ปาระเบิด
Sniper.
อัดไปดิ อัดหน้าไปดิจังหวะนี้ เออ
Watch out, flashbang.
ดีนะเขาไม่ยิงผมนะ เขากำลังงงอยู่ตัวไกล นี่ไงยิงดักไปก่อน ยิงดักไปก่อนจังหวะนี้ มีอีกไหม อุ้ยโดนไปดิ นี่ไง เห็นไหมทุกคน สี่สิบสาม เมื่อกี้ ผมมองไม่ผิดใช่ไหม สี่สิบสาม วิ่งแรงว่ะ damage อะไรวะ ทำไมมันแรงขึ้นสีส้มแบบนั้นเลยวะทุกคน นี่ไง ยิงดักไปดิ เฮ้ยปืนนี้อาจจะไปต่อได้นะ เดี๋ยวก็หาของแต่งดีๆก่อนนะทุกคน ผมว่าไปต่อได้นะ อุ๊ย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวปืน เค เอ็น สี่สี่ สำหรับไฮไลท์ที่ผมได้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้นะครับ มันมีบางนัดบางจังหวะเนี่ยที่ตัวเลขมันขึ้น สี่สิบ บ้าง สี่สิบสอง สี่สิบสาม บ้าง ผมก็อยากรู้ว่าทำไม damage มันถึงแรงขนาดนี้นะครับทุกคน damage ในนี้แค่ ยี่สิบเก้า เองนะ เดี๋ยวผมก็ไปศึกษาของแต่งกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาจัดของแต่งให้เซตที่มันดีๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่อีกทีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย